เปิดประวัติโมอมีนา นางร้ายสายแซบที่พร้อมบวกเสมอเพื่อปกป้องพี่สาวสุดที่รักอย่างแตงโมนิดา เรียกได้ว่าเธอนั้นก็เป็นนางร้ายที่แซบเป็นอย่างมาก และยิ่งกับประเด็นล่าสุด ที่เธอได้มาออกโรงปกป้องความเป็นธรรมให้กับนักแสดงสาวอย่างแตงโม พี่สาวสุดที่รักของตน ประวัติของเธอนั้นจะเป็นไปมาอย่างไรไปชมกันเลยจ้า โมมีชื่อเดิมว่ายุคนทรก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นอมีนาพินิจเกิดวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปี ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานคร ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจเอกบริหารงานสำนักมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และศึกษาต่อจนจบปริญญาโทจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เรียกได้ว่าแม้จะวุ่นวายกับงานในวงการบันเทิงมากแค่ไหน เธอก็ทำตามเป้าหมายของตัวเองได้จนสำเร็จ โมอมีนาเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวช่องหลากสีที่เข้าวงการมาตั้งแต่อายุได้เพียง สิบห้า ปี โดยเริ่มจากการชนะเลิศในการประกวด บี ที เอส The Star Talent ก่อนก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัดของ อาร์ เอส และมีผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์แนววัยรุ่นอย่างเรื่องไวไลฟ์เฟชชี่และขับซ่าปิดตำราแซบรวมถึงผลงานมิวสิกวิดีโอเพลงมากมาย หลังจากหมดสัญญากับ อาร์ เอส แล้วนั้น เธอก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของช่องเจ็ดตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ประเดิมด้วยละครเรื่องแรกอย่างคุณหนูเทวดา แต่ส่วนใหญ่นั้นโมมักจะได้รับบทบาทของนางร้าย ซึ่งเธอก็สวมบทบาทได้ดีเป็นอย่างมาก จนได้กลายเป็นนางร้ายฝีมือขึ้นหิ้งของวิกหมอชิตเลยก็ว่าได้ หลังจากได้เข้ามาอยู่ในสังกัดช่องเจ็ดก็เรียกได้ว่าฝากผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันมาโดยตลอด มักจะมีผลงานการแสดงละครอย่างน้อยปีละสองเรื่องเป็นอย่างต่ำ และนอกจากนั้นสาวโมเองยังเคยได้รับรางวัลดาวเมขลาสาขานางร้ายมากฝีมือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาการันตีแล้วด้วย นอกจากจะเป็นสาวสวยและเก่งแล้วนั้น เรื่องความแซ่บของเธอก็ไม่เป็นสองรองใคร โดยความที่เป็นนางร้ายก็มักจะมีถ่ายรูปสุดแซ่บมาให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ถึงจะอายุเลขสามแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด เพราะเธอได้กลับมา fit and firm อวดความฮอตกับผลงานถ่าย photobook เพื่อฉลองอายุครบ สามสิบห้า ปี จนกลายเป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมาก วีรกรรมพร้อมบวกล่าสุดที่เรียกได้ว่าได้ใจโซเชียลเป็นอย่างมาก เมื่อเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าโมนั้นสนิทกับนักแสดงรุ่นพี่อย่างแตงโมนิดาเป็นอย่างมาก ตั้งแต่อยู่สังกัดเดียวกัน สนิทกันชนิดที่ว่าหากพี่สาวมีประเด็นอะไรโมอามีนาคนนี้ก็พร้อมจะออกโรงปกป้องพี่สาวเสมอ จนกระทั่งกับเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดเหตุการณ์แตงโมพลัดตกน้ำทำให้มีข้อสงสัยต่างๆคาใจกันมากมาย แน่นอนว่าน้องสาวคนสนิทของแตงโมอย่างโมอามีนานั้นก็ไม่มีถอย เป็นบุคคลที่มาในวันเกิดเหตุทันทีหลังทราบข่าว ติดตามการค้นหาอย่างมีความหวังและพยายามเรียกร้องความเป็นยุติธรรมให้กับนักแสดงรุ่นพี่มาโดยตลอด อีกทั้งบทสัมภาษณ์ล่าสุดที่เธอได้บอกเอาไว้ว่าไม่ขอเจอกับทั้งห้าคนบนเรือ เพราะถ้าเจอเมื่อไหร่คงเข้าไปบวก นอกจากนี้สาวโมเองยังเคยบอกด้วยว่าเธอมักจะบอกกับแตงโมเสมอ ว่าหากมีอะไรให้บอกพร้อมไฟให้ได้ในทุกๆเรื่อง ไม่ต้องออกหน้าเองเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวทำให้ทุกอย่าง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีความสุขมีชีวิตที่ดี พี่อยู่ของพี่ไม่ต้องนึกถึงหนูก็ได้ เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาแฟนคลับหลายคนเป็นปลื้มในความสัมพันธ์ของทั้งสองกันเป็นอย่างมาก และผู้คนต่างเข้าไปให้กำลังใจสาวโมกันมากมายเลยทีเดียว